แน่นอน
กูกาย
เห็นปลาตัว
ปล่อยปล่อยสายไปก่อนปล่อยสายไปก่อน
โอ้
วันนี้เรามาถล่มครับ
ใหญ่แล้วนะ
วันนี้เรามาถล่มของใหญ่ครับ
ใหญ่แล้วจริงๆไอ้ก็ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆนะเออ เอ๊ สวัสดีครับต่อ Kon Khon Pla นะครับนี่วันนี้เรามีทริป แม่ต๋ำพะเยานะครับ ก็มาตามคำลมของพี่เอดนะฮะพี่เอดของเรา ตอนนี้ก็เริ่มตีปลากันละหกโมงกว่า มาชมกันนะครับ โอ้ตอนนี้เขาเยอะแล้วฮะเยอะให้ดูหนะครับเยอะอยู่ตรงไหนครับโอ้โหอยู่ตรงนู้นนะครับ ชายป่าเลยนะครับโอ้โห
โอ้นี่มีหน้ามีตั๋วแล้วเนี่ย
โอ้ เห็ดอีหยังวะ เยอะป่าหรือว่าเยอะกระปอมสู อ่ะตอดเล่นแล้วนะครับ โอ้โหซิงกิ้งนะฮะ กระสูบกินซิงกิ้ง
เล่นมานานครับเล่นมานานครับ
มายกมายกมา keeper ครับ keeper ครับ อืม มีไซส์ครับผม ไซส์ไม่ถึงโลปล่อยนะครับ โอ้เยอะอีกแล้วนะครับ สวยครับตัวนี้ มายกมา
อันนี้อันนี้ ยกปลาทะเลไหวไหมครับคันนี้ครับ
ได้ครับได้
ได้เนาะ
เออ
ที่สองแล้วนะครับ
ปล่อยนะครับ
ครับผม ตอนนี้เราไม่เก็บนะครับ เพราะว่าวันนี้เราตั้งโจทย์ว่าไม่ถึงโลครับเราไม่ตกครับ ครับ โอ้ผมตื่นมานี่ได้เลยนะครับ โอ้ อะไรวะอะไรวะ โอ้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ อะไรครับอะไรครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ใจเองนะพี่ใจเองนะ ซิงกิ้งอ่ะ โอ้โต ตั้งออก ซิงกิ้งอ่ะ
ปัจจัยปากเป็นเป็นมิลลิแหละมีเงามีเงา
อ๋อ โอ้โอ้โซ เย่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  อีกาอีกา
นี่อะไรเนี่ย
อีกาอีกา
ว้าว ติดอยู่ติดอยู่
อีกาอีกาอีกา
อันนี้เก็บนะครับขอเก็บนะครับ
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
โอ้ ตีเงี้ยงครับตีเงี้ยง
นี่แหละ เราสำเร็จแล้
อุ้ย
ว
กระสูบผมก็ตกเป็นนะครับ
เราสำเร็จแล้ว
กระสูบผมก็ตกเป็นนะคร
นี่นะคัรับไม่ตัวเบลเลอร์เลยนะครับตัวเบลเลอร์เลยนะครับ
บ
โอ้กี่ดำล่ะ
โอ้ยหกอยู่เลย
โอ้โหใหญ่จริงครับตัวนี้ครับ
โอ้ย กำลังเนี่ยผมที่เปิดกันหรอ
อันนี้อันนี้เอาหัวยูป่ะพี่อันนี้มันเป็นร้านสะบัดอ่ะ ใหญ่จริงๆครับ เบอร์เริ่มครับเบอร์เริ่มครับ เอ็กแลบกะ เอ้ยเอ็กแลบไง
มาอีกแล้วครับ อื้อหือ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
รีบออกบ้านผัวเมียมาฮื้อมาพี่ลืมเอากงเอากล้องมาหมดเลย
ดูไซส์ครับดูไซส์ครับ
<laughs>
โอ้โห
มานอนครับพี่เดี๋ยวปิ้งแล้วครับ
โอ้โห ดูไซส์ครับดูไซส์ อ่าคือพอเดียวประตูหลังไปโป๊ก โอ้ ปลาหรืออะไรครับ
สูบ สูบเนาะ
เขาเยอะแล้วนะครับ ถ้าสปูนเยอะก็น่าจะใหญ่อยู่นะ
โอ้ตัวมาตัวมาโอ้ยโอ้ยชะโดชะโด
โอ้ตัวชะโดตัวมา
ชะโดตัวมาเลย โอ้ชะโดตัวมาครบอ่ะ ได้เลยเผยได้เลย อืม
ได้ไหม
ถ้าไปกินตัว ดีนะมาโดนนั่นน่ะ
โอ้ เอานิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกล็ดหลุด
ฮะรุด ติด ติดรุดอ่ะโอ้หางหางมาโดน
ปล่อยได้อยู่ปล่อยได้อยู่
ตัวเดียวกันนี่เนาะ
เอาวะเนี่ยตัวใหญ่ตัวนี้
ปล่อย
ปล่อยครับปล่อย เอาเลยเอาขึ้นมา จิบ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้ปล่อย
เธอก็ไม่รับผิดชอบเธอเลย
กินก้อนเล็กได้ไหมครับ
ตัวไม่ใหญ่เราไม่เอานะครับ โอเค
โอ้จะรอดก่อนนะ
รอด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  ดูอะไรเห็นตัวไหม แมงหยัง
มาเห็นสักกรรมพี่
โดนอีกแล้วนะครับโอ้โห โก่งเลยนะครับอันนี้ ใหญ่นะครับโอ้โหดู action คัน เรียบร้อยเข้าไม้ฮะ ไหนปลา โอ้โห
โอ้พุดเลย
โอ้
โอ้ยอันนี้เฮ้ย ตัวใหญ่นะ
โอ้ ขอดูหน้าหน่อยครับเฮ้ย
มันชอบเป็นน้อย
สายจีปอนสายจีปอน
เป็นหอยพี่ ให้เป็นชะโดเนาะ
เออ
ใหญ่นะครับนะ
เรียบร้อย
เป็นปุ๋ยไหมครับเนี่ย โอ้โห จะโดน ปล่อยปล่อยสายไปนั่นปล่อยสายไปนั่น โอ้โห
โอเค
วันนี้เรามาถล่มครับ
ใหญ่แล้วนะ
วันนี้เรามาถล่มของใหญ่ครับ
ใหญ่แล้วจริงๆไอ้ตัวใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆนะเออ เร่ บันเทิงขนาดนั้น
ชะโดชะโดโอ้โห โอ้
โอ้เขาบันเทิงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้ยตัวน้อย เนี่ยเนี่ยถ้ามันกินอย่างนี้นะ
อืม
ถ้ามันกินอย่างนี้นะบรรลุ เป็ดยิดเป็ด อุ้ยตัวใหญ่ไม่เอาปูดไอ้บ้า
เอาขึ้นมานะขึ้นมา
โอ้ตัวใหญ่ไม่พุดเลย
ขึ้นมาขึ้นมา ปลากินเหล็กนะครับตอนเย็น ยก
เล็กนะ ก็ไม่เล็กนะครับ
ได้ได้ได้ไซส์จุ่มไซส์จุ่ม กลับแล้วนะครับวันนี้สนุกสนานมากเลย โอ้ได้เหยื่อปลามันมากนะฮะนี่ฮะเรือของไตโอนะครับพะเยานะฮะ ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอบคุณครับ